วัดถ้ำปลาครับ ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สายฮะ จังหวัดเชียงรายครับ วัดนี้นะครับเมื่อเราเดินทางก่อนถึงอำเภอแม่สายประมาณสัก3 กิโลนะครับ ดูทางซ้ายมือก็จะเขียนว่าทางเข้าวัดถ้ำปลานะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาประมาณไม่เกิน2 กิโลเมตรนะฮะ นะครับ ก็จะนะพบกับ นะครับวัดถ้ำปลานะครับ ซึ่งเป็น วัดที่อยู่ติดกับ นะครับริมผาเลยหรือริมภูเขาเลยนะครับ ท่านใดที่เดินทางเข้ามานะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นอย่างนี้นะครับ ในวัดนะครับ สงบร่มรื่นครับ วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2556 ครับ ผมป้อมสมัยไทย ช่างกล้องมือสมัครเล่นนะครับ ก็เดินทางเข้ามาเพื่อถ่ายทำนะครับ ให้กับทางสมาชิกนะฮะที่จะเดินทางเข้ามา ได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เห็นนะครับ เป็นพื้นที่กว้างๆนะครับ ก่อนนะครับ ภายในก็จะมีถ้ำปลานะ ถ้ำเปลวป่องฟ้านะครับ ถ้ำกู่แก้วนะครับ เส้นทางก็เดินสวนกันนะครับถ้ำกู่แก้วไปทางขวานะครับ ส่วนถ้ำปลานะครับ แล้วก็ถ้ำเปลวป่องฟ้านั้นต้องเลี้ยวซ้ายไปนะครับ บริเวณวัดก็ร่มรื่นทีเดียวนะครับ แล้วก็สวยงามครับนะครับ หลังคาลาดโค้งนะครับ เป็นศิลปะแบบล้านนาแท้นะครับ ช่อฟ้าใบละกาหางหงสวยงามครับ ผมป้อมสมัยไทยครับ เดินทางเข้ามาถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็พยายามเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อให้สมาชิกนะครับ ได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว นะครับ ตามเส้นทางนะครับ ตามวิดีโอ YouTube นะครับ ตามโปรแกรมทัวร์ นะครับ สนใจโปรแกรมทัวร์นะครับ คลิกเข้าไปที่ทัวร์เชียงราย .net นะครับ กราบขอบพระคุณที่เข้าชมคลิปวิดีโอนะครับผมป้อมสมัยไทย ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ